สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูการติดตั้งปั๊มซับเมอร์โซล่าเซลล์นะครับปั๊มซับเมอร์โซล่าเซลล์ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หรือ หนึ่งแรงนะครับทดลองการใช้งานในสระน้ำของผมนะฮะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เจาะบาดาลปั๊มตัวนี้ผมได้มา test ดูการใช้งานหรือประสิทธิภาพโดยผมจะทำการทดลอง ใช้กับสระน้ำเลยนะครับใช้ใช้กับสระน้ำยิงสปริงเกอร์เลยนะครับโอเคเดี๋ยวดูกัน อ่าโอเคกล่องมาแล้วผมก็เปิด ไว้เปิดดูแล้วแหละในในในอันนี้ ในรอบหนึ่งนะฮะเพื่อเช็คความเรียบร้อยที่เขาส่งมาให้นะ อ่ามาแบบ ปั๊มหรือปืนวะเนี่ย อ่านี่นะฮะอืม มีรองหน่อย หนักจริงๆนะครับหนักจริงๆนะฮะตัวนี้อ่ามาดูสเปคกันนะครับกล้องนี้มัน มันถ่ายใกล้มันไม่โฟกัสนะฮะเดี๋ยวมีรูปให้ขึ้นข้างๆแล้วกัน นะครับ ปั๊มบาดาลไรโน่นะครับปั๊มบาดาลไรโน่สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นแบบหัวแรดแรดนะฮะนี่ดูแล้วเป็นหัวแรดแล้วก็มีตราไรโน่นะครับขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ปั๊มเก้าสิบหกโวลต์นะครับปั๊มเก้าสิบหกโวลต์ นะฮะ ก็ เก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงได้น้ำมากสุดนะครับ เก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมง สี่สิบห้าเมตรนะครับความลึกได้ที่สี่สิบห้าเมตรนะฮะ ขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับโดยที่แรงดันเนี่ยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าโวลต์นะครับถ้าหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าโวลต์เนี่ยใช้สี่แผงอนุกรมกันได้เลยนะครับทำงานได้ ถึงสี่แผงอนุกรมกันนะครับสามแผงก็ใช้ได้นะครับทำงานเต็มที่ได้ที่สี่แผงเลยอนุกรมกันเพราะว่า มันรับแรงดันได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าโวลต์สี่แผงก็ประมาณหนึ่งร้อย หกสิบโวลต์ประมาณนี้ครับแต่ห้าแผงไม่ได้นะครับห้าแผงเกินนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะทำการติดตั้ง กับสี่แผงแผงสามร้อยวัตต์แต่เป็นมือสองนะครับที่ผมใช้มาเรื่อยๆเนี่ย เอาปั๊มของเอาแผงของปั๊มหอยโข่งนะครับวันนี้จะถอดแผงแล้วก็ทำการ ขึ้นแผงไว้บนหลังคาห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับโดยติดตั้งผ่านรางยึดแผงนะครับให้ดีหน่อยนะฮะวันนี้ก็จะติดแบบ น่าจะถาวรเลยนะครับเพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะเจาะบาดาลได้จุดไหนนะครับแต่ตอนนี้เอามาเทสกับ สระน้ำตามที่บอกนะฮะ ทีนี้สเปคนี้แล้วเนี่ยคร่าวๆสเปคตรงนี้แล้วก็จะมีสเปคตรงที่เขายิงเลเซอร์ตรงนี้นะครับบอกทีนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นปั๊มบาดาลไรโน่เหมือนกัน ตัวนี้ ดี ซี นะทำงานเฉพาะกลางวัน ทางไรโน่เนี่ยมีทั้ง เอ ซี ดี ซี ด้วยนะครับ แต่ที่ผมจะ test เนี่ยตอนนี้ก็คือ ดี ซี อย่างเดียวนะครับทำงานเฉพาะกลางวัน นะฮะ ปั๊มไรโน่นะครับก็ถูกต้องตามเหมือนข้างบนนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เก้าสิบหกโวลต์นะครับ กินอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด แอมป์นะครับ เจ็ดจุดแปด แอมป์นะฮะความเร็วรอบของมอเตอร์เนี่ย สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ ก็เหมือนปั๊มปกติเอ่อยี่ห้อแบบที่ที่เคยใช้มานะ ที่เคยใช้มาแต่ว่าตรงนี้ท่อน้ำออกสองนิ้วนะสองนิ้ว นะฮะสองนิ้ว ในส่วนของปั๊มน้ำตอนนี้ control มาดู control ครับผม เนี่ย control จะมีต่อสายต่อแผงเขาต่อไว้ให้ในนี้แล้วเราเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ อนุกรมสี่แผงมาเข้านี่เลย บวกลบให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์ไรโน่ของเขานะครับ แบรนด์ไรโน่แล้วก็สเปคของ ที่เราจะใช้ตัวนี้คู่กับตัวนี้นะครับ ปั๊ม เก้าสิบหก โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ แต่รู้สึกว่า control ตัวนี้จะรับ ทำงานได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะฮะ เดี๋ยวเปิดเป็นเป็นเหมือนกิ๊บล็อกนะ ไม่ได้ไม่ได้เป็น หกเหลี่ยมหมุนนะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ ครับ กันหมดนะครับ โดยที่แผงเขาต่อมาให้แล้วนะครับ แผงต่อมาให้แล้วด้านในบวกลบนะครับ เราเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ มาต่อตรงนี้เลย สายแผงก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ตัวนี้จะเป็นช่องของลูกลอยด้วยนะครับ เคสนี้ไม่ได้ใช้ลูกลอยนะครับ ที่ผมใช้ไม่ได้ใช้ลูกลอย ใช้การเปิดปิดเอานะครับ ก็ต่อ ยู วี ดับเบิลยู ปกติธรรมดานะครับ ปกติธรรมดาเลยนะครับ เนี่ยครับผม นะครับ แผงเข้ามาให้แล้ว แล้วก็ ดับเบิลยู วี ยู ต่อให้ถูกต้องนะครับ ต่อทั่วไปเลยธรรมดานี่ก็คือเคสการต่อใน control นะครับ สายปั๊ม เนี่ยครับผมสายปั๊มนะฮะ ground ไม่ต้อง เนี่ยครับสายปั๊ม ต่อให้ถูกต้องนะครับ ดำสีก็บอกมาให้แล้ว สีแถบตัวเนี้ย สีดำสีฟ้าสีน้ำตาลนะครับ ตามสายปั๊มเลย สีดำสีฟ้าสีน้ำตาล หรือเขียนบอกในนี้อีกนะครับ ตัวสีเหลือง ดับเบิลยู วี ยู เนี่ยนะครับ แต่เราจะเอาไปต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ ผมเอาไปต่อให้มันยาวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องจำไว้ด้วยว่าสายไหนสายเป็นสายไหนนะครับ ทั่วไปนะครับ ไม่ยากโซล่าปั๊ม นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันครับ เขาจะมีเหล็ก ยึดกับผนังหรือยึดกับฝาบ้านมาให้นะฮะ โดยเราต้องยึดเหล็กตัวนี้กับปั๊มก่อนนะฮะ ก็วางเนี้ยมันจะเป็นโค้งงอหน่อยนึงอย่างนี้ ก็วาง ลงนี้แล้วก็น็อตมีมาให้หมดนะเหมือนที่ผม ใส่ ในเนี้ยมันจะมีน็อตมีหางปลาสำหรับต่อใน control ให้อยู่แล้วนะครับ มาเรียบร้อยแล้วก็มี ตัวคล้องนะครับตัวคล้องเชือกสำหรับหย่อนลงบาดาลนะฮะในเคสนี้ผมไม่ได้ใช้นะเพราะผมไม่ได้ไม่ได้หย่อนลงบาดาลนะครับ เนี่ยน็อตหัวแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับตัวยึด นะครับ ยึดกำแพงแล้วก็ยึดน็อตตรงนี้ยิงปุ๊กยึดน็อตสี่รูนะครับ โอเคครับผมวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับเนื่องจากเมื่อวานเนี่ย ติดตั้ง หย่อนปั๊มลงน้ำเสร็จอะไรมันก็เย็นแล้วนะครับก็เลยเทสวันนี้ ให้ดูนะครับแต่เพราะว่าวันนี้พายุเข้าฝนตกแต่เช้าเลย <laughs> แดดมีนิดหน่อยนะครับแดดมีนิดหน่อยนะครับพอที่จะให้ปั๊มทำงานอยู่นะครับแผงขึ้นบนหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูแผงกันก่อนนะฮะ เมื่อวานช่างวิทย์กับพิระนะฮะช่วยกันเอาขึ้นบนหลังคา นะฮะ นี่ครับผม อืม นี่นะครับ ก็ตัวนี้โพลีทั้งหมดนะ เป็นโพลีทั้งหมดเลยสังเกตว่าฝั่งนู้นจะจะคล้ำๆหน่อยแต่ก็โพลีนะ นะครับเป็น สามแผงเนี่ยเป็นแผงมือสองทั้งหมดสามแผงฝั่งนี้นะครับเป็นแผงมือสองนะครับสามร้อยวัตต์นะฮะส่วนแผงอันเก่าผมเนี่ยจะเป็นสามร้อยยี่สิบวัตต์ซึ่งอายุการใช้งานมันก็ สองปีกว่าแล้วนะครับสองปีแล้วนะก็ถือว่าเป็นแผง ที่ มือสองเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันแล้วกันนะฮะสรุปแล้วชุดนี้ก็คือเป็นแผงเก่านะครับแผงเก่านะฮะสามแผงนี้ผมซื้อมา เพิ่มเติมเก็บไว้เรื่อยๆนะฮะเพราะว่าโซล่าปั๊มน้ำเนี่ยถ้าเราใช้เองใช้เป็นเนี่ยเราใช้แผงมือสองก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นระบบ off grid เนี่ยใช้ในตัวบ้านผมแนะนำเป็นมือหนึ่งนะครับเป็นมือหนึ่งนะครับผมเนี่ยเรียบร้อยแผงต่ออนุกรมกันนะครับใส่รางนะครับอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ อ่านี่ด้านล่าง ปืดไปนะฮะ ยาวไปนู่นนะครับแผงอนุกรมกันนะ อนุกรมกันทั้งหมดเลยนะครับอนุกรมเนี่ยยังไม่ได้เก็บสายนะฮะเอาไว้ให้ดูก่อนเนี่ย นะครับอนุกรม นะครับบวกจิ้มลบ จิ้มจิ้มกันมาเรื่อยๆเหลือหัวหัวกับท้ายหยิบบวกลบที่เหลือไปเข้า control ปั๊ม โทนปั๊มอยู่นี่ครับผม นี่นะฮะ เนี่ยไม่ได้เอาเข้าตู้อะไรนะครับไม่ได้เอาเข้าตู้อะไรเพราะว่า มันข้างบนมันกันสาดกันแดดกันฝนได้อยู่แล้วตัวนี้ก็มันกันกันน้ำเข้าอะไรได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องเอาเข้าตู้แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับแต่กรณีไปติดตั้งหน้างานให้ลูกค้าตามทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือจำเป็นจะต้องเอาเข้าตู้ให้นะครับเพื่อความ สะดวกแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าในระดับหนึ่งนะฮะ ถ้าจะเอาโล้นไว้อย่างนี้มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะฮะแต่ตอนนี้โอเคนะฮะนี่ ก็คือแผง บวกลบเข้าตรงนี้ เราก็เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ มาจิ้มกับแผงเลยนะครับตัวนี้สายปั๊มนะฮะแผงผ่านเบเกอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะสายมาจากแผงนะครับไม่ต้องงงนะฮะแยกบวกลบให้ถูกต้องแล้วนะครับเราติดตั้งเราก็ต้องแยกบวกลบของเราเองให้ให้ให้ตรงกันนะฮะข้างบนไปเนี่ยแดงดำมาวิ่งมาไม่นะฮะ ปื๊ดเนี่ยขึ้นเข้าไปเดี๋ยวเปิดดู control control เปิดง่ายครับ มันไม่ได้ต้องไข ไขประแจอะไรนะฮะมันเป็น อ่าที่ที่ล็อกเฉยๆนะครับที่ล็อก ปื๊ดมาเปิดมานะครับแผงเขาต่อไว้ให้มาแล้วนะครับตามที่บอกบวกลบนะครับแล้วก็ U W V U เราก็ต่อให้ถูกต้องนะครับเข้าหางปลาที่เขาให้มาด้วย นะฮะเขาให้มาหมดนะก็ต่อให้ถูกต้องเท่านั้นเองอันนี้ มีแค่นี้ครับผม ก็ชุดลูกลอยผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับถ้าใครใช้ก็เขาก็มีลูกลอยให้อยู่แล้วนะครับพวกปั๊ม ดี ซี Brushless เนี่ยจะมีลูกลอยให้ให้ทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะฮะเนี่ยตัวนี้ของ Rhino นะฮะแล้วก็ปุ่มทำงานนะครับคล้ายๆกันหมดคล้ายกันหมดนะฮะเดี๋ยวเราจะลองรันรันปั๊มให้ดูก่อนนะฮะรันปั๊มก็เปิดแค่เบรกเกอร์แผงขึ้น ตอนนี้แดดแดดพอมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ มาแล้ว ร้อย ห้าสิบกว่าโวลต์นะครับ ร้อยสามสิบแปดนะปั๊มทำงานแล้วนะ น้ำออกแล้วเดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้ ความเร็วรอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม คือความเร็วรอบมอเตอร์ สองพันหนึ่งร้อย นะฮะแอมป์กินแค่ หนึ่งจุดแปด แอมป์นะครับตัวนี้กินได้สูงสุด เจ็ด เจ็ด แอมป์ถึง แปด แอมป์กว่าฮะเจ็ด เจ็ด แอมป์กว่าอ่าเจ็ด แอมป์กว่านะฮะ อันนี้วัตต์สองร้อยสามสิบสอง วัตต์นะฮะมันก็ทำงานแล้วไปดูครับ ทำงานผม test ทำงานตั้งแต่ แปดสิบเก้าสิบ วัตต์นี่ฮะ นี่นะครับ อืม น้ำดีน้ำดีได้น้ำดีครับผม เนี่ยนะครับท่อสองนิ้วปั๊มแล้วก็ปั๊มไม่ได้หย่อนไปลึกด้วยนะครับเหมือน รอยรอยรอยปั๊มไว้ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับรอยปั๊มไว้ธรรมดาในจุดที่ตรงนี้น้ำลึกที่สุดนะครับน้ำลึกที่สุดนะฮะ ผมเอามาเทสดูให้ก่อนนะครับหลังจากที่ผมเจาะบาดาลแล้วเนี่ยก็จะเอาปั๊มตัวเนี้ยลงบาดาลไปนะครับอีกไม่กี่เดือนครับผม อ่ะมามา test รอแล้วก็จะเอานำไปใช้กับทดสอบใช้กับสปริงเกอร์เลยนะครับผมยัง ยังไม่เคยใช้ปั๊ม หอยโข่งกับพวกงานสปริงเกอร์เนี่ยก็เลยจะเอามาดันดันสปริงเกอร์ที่ส่วนของตัวเองเลยนะฮะได้ได้ทดสอบสปริงเกอร์เลยแต่ว่าต้องผ่านแอร์แวร์หนึ่งจุดครับ มันมีค่อนข้างมีแรงดันแอร์แวร์ก็จะเป็นแอร์แวร์สามนิ้วเดี๋ยวจะต่อแอร์แวร์เนี่ยพวกนี้ถอดออกหมดแล้วนะฮะถอดออกหมดแล้วเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้ อนาคตก็จะมีปั๊มหอยโข่งสองนิ้วมาอยู่แล้วนะฮะแผงที่ติดตั้งด้านบนนั้นน่ะ ก็จะ สำหรับต่อหอยโข่งอยู่แล้วไม่ต้องโยกย้ายแผงแล้วนะครับตรงนี้ก็ถอดออกนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมเอามา test เนี่ยมันเป็นชั่วคราวนะครับมันเป็นชั่วคราวแดดมันไม่ได้โดนทั้งวันนะฮะผมเอามา test ตัวปั๊มน้อยตัวเนี้ยก็ซึ่งใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวจะวัดระดับน้ำตอนเนี้ยครับที่มันไม่ค่อยมีแดดเนี่ย นะฮะ ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับได้ประมาณเท่าไหร่เนาะนะฮะ เดี๋ยวผมจะจับเวลาดูว่าในหนึ่งชั่วโมงอ่ะ แดดประมาณเนี้ยปั๊มขนาดนี้หย่อนที่ไม่ลึกมากขนาดเนี้ยจะได้น้ำที่กี่ลิตรนะครับตัวนี้ เก้าจุดสี่ ลิตรนะครับปริมาตรถังตัวเนี้ย เก้าจุดสี่ ลิตรกว่าก็จะเอาไปรอง มันเต็มเมื่อไหร่ก็จับเวลาตอนนั้นว่าได้ที่ ได้เวลาที่กี่ วินาทีนะครับ ใช้เวลา ที่ประมาณ เจ็ด วินาทีห้าสิบสาม นะครับ เจ็ดวินาทีห้าสิบสาม ได้น้ำที่ เก้าลิตร เก้าจุดสี่ ลิตรเดี๋ยวผมลองมาคำนวณดูนะครับว่ามันจะได้หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่นะฮะ เจ็ดจุดห้าสาม ตอนนี้หนึ่งนาทีมีหกสิบวินะครับเมื่อกี้ใช้เวลาไป เจ็ดจุดห้าสาม วิก็เอาหกสิบหาร เจ็ดจุดห้าสาม นะครับจะได้ เจ็ดจุดเก้าหก นะครับ เจ็ดจุดเก้าหก เนี่ยไปคูณ ถังบรรจุนะครับคูณเก้า เก้าจุดสี่ ลิตรนะครับ ก็จะได้เนี่ยครับหนึ่งนาทีจะได้น้ำเจ็ดสิบสี่ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงก็มีหกสิบ หกสิบ หกสิบนาทีนะครับหนึ่งนาทีได้เจ็ดสิบสี่ลิตรหนึ่งชั่วโมงได้หกสิบนาทีก็คูณไปคูณ หกสิบนาทีนะครับเท่ากับ สี่พัน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แดดที่ไม่มีขนาดนี้นะครับจะได้น้ำ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะลิตรต่อชั่วโมงนะครับเคสนี้ก็คือหย่อนไม่ลึกด้วยนะหย่อนเหมือนเหมือนหย่อนแบบ test ในร้านอะไรอย่างเงี้ยครับพอหย่อนไปปั๊มผมก็ลอยก็ลอยไว้อยู่แล้วนะฮะปั๊มทางนู้นมันก็ลอยไว้อยู่แล้วนะครับ ในเคสการใช้งานหน้างานของผมนะครับส่วนหน้างานของ ของเพื่อนๆเองเนี่ยถ้าใครที่เอาไปใช้งานก็ต้องวัดหน้างานเองนะครับ อย่างเช่นเราเอาไปหย่อนบาดาลลึกเท่าไหร่ถ้าเราอยากรู้ระดับน้ำเราก็เอาหาถังที่ทราบ ว่าถังเนี้ยบรรจุได้กี่ลิตรมารองและจับเวลาแบบนี้นะครับซึ่งระดับน้ำที่ได้ปริมาณน้ำที่ได้ก็จะแตกต่างกันไปนะฮะแต่ว่าปั๊มตัวนี้ตามสเปคที่บอกให้มาก็คือผลิตน้ำได้สูงสุด เก้าพัน ลิตรประมาณนี้นะครับแต่ ระยะการหย่อนเนี้ยก็คือไม่ได้ลึกนะครับยิ่งหย่อนลึก น้ำก็จะได้น้อยไปด้วยนะครับแต่ว่าขณะนี้ผมถือว่าโอเคนะฮะเดี๋ยวจะต้อง ต่อเข้าระบบน้ำสปริงเกอร์ในสวนนะฮะเดี๋ยวจะดูว่าการใช้งานเป็นอย่างไรอีกทีนะครับผม อันนี้ก็อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะเป็นการ test แบบคร่าวๆแต่ว่าเราก็คือตัวเลขอ่ะมันมันอาจจะไม่เป๊ะนะครับแต่ได้ประมาณนี้นะครับ สี่พัน กว่าลิตรกว่านะครับแดดไม่ค่อยมีเลยนะ โอเคนะครับอันนี้มีมีแดดบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวไป test ให้ดู อ่าช่วงที่มีแดดหน่อยนะครับ ก็ เปิดละเช็ค เช็ควัตต์ตอนนี้เจ็ดสิบสี่วัตต์เก้าสิบห้าวัตต์ ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม น้ำออกละ สี่ร้อย ห้าร้อยวัตต์ หกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบห้าวัตต์ แปดร้อยกว่าวัตต์แล้วฮะแปดร้อยหกสิบห้าวัตต์เก้าร้อยวัตต์ อ่าเก้าร้อยวัตต์ครับผมนะ ผมต่อแอร์แวร์เรียบร้อยแล้ว แต่แต่ท่อน้ำยังไม่ได้ต่อไปใส่ สมบูรณ์นะครับ ยังทดลองอยู่เพราะว่าตอนนี้พีระใช้น้ำอยู่ก็เลยเอาน้ำออกมาให้ใช้ก่อน นะฮะนี่ครับแอร์แวร์สามนิ้วนะฮะ อันนี้ท่อหนึ่งนิ้วนะตรงนี้ลดเป็นหนึ่งนิ้วผมต่อเข้าท่อ main ใน ในตัว สวนเนี่ยในตัวบ้านเนี่ย อันนี้ท่อหนึ่งนิ้วครับ คือมันก็ออกแรงอยู่แล้วนะฮะ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นสปริงเกอร์นะฮะฝั่งนี้ก็ สปริงเกอร์เริ่มทำงานครับผมแต่ยังไม่เต็มที่ ว่าต้องปิดจุดนี้แล้วก็ให้มันวิ่งไปจุดนู้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต่อท่อ main หนึ่งนิ้วให้ ให้ให้หมดก่อนเดี๋ยวมันจะอั้นนะครับเพราะว่าท่อ main บางส่วนยังเป็นหกหุนอยู่มันมันไม่เหมาะนะฮะเพราะปั๊มมันมาแรงดันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีแอร์แวร์ในการช่วย support แรงดันตรงนี้นะครับเผื่อมีแรงดันกระแทกกลับเข้ามาอย่างเงี้ยครับผมอืม นะ นี่ฮะ เดี๋ยวระบบเสร็จเรียบร้อยเราค่อยมาจะอัปเดตอ่าสปริงเกอร์ให้ดูอีกทีนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็พามาทดสอบปั๊มน้ำขนาดหนึ่งแรงนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับใช้แผงโซล่าเซลล์มือสองจำนวนสี่แผงนะครับต่ออนุกรมกันปั๊มชุดนี้ผมอยู่ในช่วงการทดสอบใช้งานนะครับการใช้งานจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาติดตามดูกันเรื่อยๆนะครับต่อไปจะเป็นการต่อเข้าระบบสปริงเกอร์แล้วก็ต่อสปริงเกอร์ให้ ได้มากที่สุดจะมาดูว่าได้เท่าไหร่นะเพราะว่าช่วงนี้ผม ต้องการที่จะรดน้ำต้นไม้นะครับมะม่วงมะพร้าวเนี่ยหรือต่างๆในบริเวณรอบบ้านและในสวนตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ก็วางระบบไว้นะครับที่เห็นถอดเข้าถอดออกพวกนี้ก็คือมันเป็นการทดสอบครับผมนะแล้วก็จะได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมที่ติดตามเนี่ยเกี่ยวกับโซล่าปั๊มน้ำหรือระบบโซล่าเซลล์ให้ดูด้วยนะครับ ระบบนี้ตรงนี้จะนิ่งอยู่ที่ปั๊มหอยโข่งขนาดสองนิ้วเหมือนกัน ดี ซี นะครับขนาดหนึ่งแรงขึ้นไปนะครับท่อสองนิ้วเอามาก็คือต่อ พอยกปั๊มนี้ออกแล้วก็ต่อปั๊มสองนิ้วเหมือนเดิมได้เลยจำเข้าระบบเดิมได้เลยนะครับต่อไปก็มาติดตามกันต่อไปนะชุดนี้ก็ขอบคุณทางปั๊มไรโน่ที่ส่งปั๊มมาให้ test นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนเรื่องราคายังจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าตรงนี้อยู่ในการ test ระบบนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ